เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาสอินทปัญโย ปิด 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 ปิดตา อย่าสอดสายให้เกินเหตุ บางประเภทแกล้งทำบอดยอดกุศล มัวสอดรู้สอดเห็นจะเป็นคน เอาไฟลนตนไปจนไม่พอง ปิด ปิดหู อย่าให้แส่ไปฟังเรื่อง ที่เป็นเครื่องกวนใจให้หม่นหมอง หรือเร้าใจให้ฟุ้งซ่านผ่านลำพอง ผิดทำนองคนฉลาด อนาจใจ ปิด ปิด ปาก อย่าพูดมากเกินจำเป็น จะเป็นคนปากเหม็นเขาคลื่นไส้ ต้องเกิดเรื่อง เยินเย้อเสมอไป ถ้าหุบปาก มากไว้ ได้แท่งทอง พุทธทาส อินทปัญโย